สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้องมากินนึ่งกอยกับมนเดอร์ ใส่มะพร้าว ข้าวขี่สร้างขูดมะพร้าวขี่สร้างใส่พี่น้อง มะพร้าวกระเทินค่ะนะสิแก่กับบ่แก่สิอ่อนกับบ่อ่อนนะ อืมกระเสมออื้อเด้อพี่น้อง มาค่ะมามามาโรยน้ำตาลใส่แล้ว มาค่ะพี่น้องมากินนึ่งกอยน้ำกันไอ้หลานกินมานี่ บัดยานบัดเดี๋ยวชิวชิวอ่ะ
เพิ่งเฮียนั่ง
มาเด้อค่ะเด้อนึ่งกอย ห้าสิบบาทเพียงบันไดล้วงได้ลายเธอซื้อมาแล้วมาละหนึ่งเอาพี่น้องค่ะ ใส่มังอื้อน้ำ คนก่อนเด้อพี่น้องน้ำตาลมันยังบ่เข้ากัน ของแซ่บแต่นี่ กินเนี่ยก็ไม่ต้องกินข้าวเลยล่ะอิ่มคักปันยังหมดละ อ้ามันนี่ช่างมาห้อนคักแล้วบ่
ฮ้อนครับ
อืม
พี่น้องขอหมูกระทะเจ้ามากก็ลืมบอก
โอ้ยฮ้อนปันนี่ใครจะไปกิน
ยามมื้อแลง อืม อืม
หมูกระทะกินแล้วก็ซ้ำนั่นเลยพี่น้องบ่ได้แซ่บเลย
เห็นสิ้นดา
อืม
หมูกระทะสมัยมีแบบเสียบไฟเอาเลยยังไง แบบเสียบหม้อกระทะอะไรเฮ็ดกินรวนไงดิ
แซ่บๆพี่น้อง ฮาก็สิได้กินนั่นน่ะสองปีแล้ว บ่กินหนึ่งก้อย ปีตอนท้องน้องมาหน้า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้กินอยู่ จะกินเป็นบ่เผ็ด
กินเป็นอยู่
อืม
ต้นกลอยมันเป็นยังไงเหมือนแม่ของคำบอกขั้นได้เคยเห็นเลย
มันเครือ
มันเครือบ่
อืม
เครือกับพวกมันพวกหยังตระกูลเดียวกัน
อืม
มันเป็นหัวแล้วเขาจะเอามาขูดเอาบอกก็ยังไง
อืมขุดเอาหัวมัน ขุดกระสอบหนึ่งมาเห็ดได้ดอกน้อยหนึ่ง
เอาเช่นยัง <laughs> เอาคือ
เผาดงไปแล้วอยากได้กอย อืมอ๋อ เอา
บ่พาข้อยไปหาซื้อกบน้อยแหน่เด้ออยากได้กบน้อยกบใหญ่ก็ได้ ข้อยสิมาต้มส้มใส่ผักกะแยง สดกินหอมหอม ต้มก้มผมกบใส่ใบส้มลมของแท้บัดนี้อยากกินส้มกบใส่ใบส้มลมของแท้ต้นส้มลมเครือเครือส้มลมก็พอแล้วผักกะแยงก็พอแล้วยังได้แต่กบมาใส่ยังว่าบัดนี้ สมัยตะกี้ต้มงูสิงใส่ใบส้มลมมันคักแต่ซุมื้อนี้มัน
ขะแยงหน้าวันน่ะลายแท้
มันผิดกฎหมายแล้วงูสิงก็ได้
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ คนอีสานเขาก็เคยกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้คนอยู่ภาคกลาง มันแบบคนบ่เคยกินดอก ส่วนมาก เอฟ ซี มันก็มีแต่คนอีสานนะพี่น้องค่ะ อืมแซ่บจับ หนึ่งบักกันโดน ใช้มือเลยเด้อ บ้านเรากินแบบนี้อ่ะ ฮ้อนหลายมันสิหนีไปอยู่แจได้เนาะ สิสั่งปัดฮ้อนปัดเอ้าใส่พี่น้อง ปานนั้นโควิดระบาดเชยคนละเงิด อืม น้ำมันยังไม่ได้อาบน้ำมานาน อย่าเล่นด้วยลูก นั่งลงนั่งลง
พ่อเอาให้บ่
กินตักกิน
แอน เห็นน้องตักกินเห็นตักแล้วเบิ่งกล้องอย่างเดียวพี่น้องมันธรรมดา
อืม กินคืออีแม่ อืม อืม ไปเล่นแล้ว
ไม่พอกินไหมเอาพ่อกินไหม ไม่พอกินไหม อืม อ่ะอ่า มาพอกินมา ตักมาพอกินมา มามา อ่า อืม เก่งจังเลย อืมตักมา มันบ่มีที่กินนี่อย่างอันนี้ <laughs> มาตักให้มันได้เห็นไหม
อืม
อืมตักมาเออน่ะได้แล้ว
มันเหี่ยหมดแล้ว
ให้เพื่อนกวนรถลุงป้าเพิ่นมักอืม
โอ้ตักก็เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ตักป้อนอีพ่อ
ลุงป้ามักขนาดเพิ่นกวน
อืมเขาเพิ่นป้อนพ่อ
อืม
ตักเอาตักอืม
เอามา อืม เอ้ยเงีย
อาปากอาปากอาปากอืม
อืม
ป้อนพ่อพี่น้อง
อืม
อืม
อืมเว้ย
อ่ะซองอีกอืม
อืมจากกวนเดี๋ยวว่ะ ใส่ให้กินหยังอันนี้ อืม อืม
เก่งจังเลยลูก
อืม
หล่าเก่งแต่ว่า
อืมสั่งมา
อืม
หน่อยให้
ประหยัดนี่ยันของแม่เบิด
อืม
ให้พ่อกินหน่อยเดียวเนี่ย
อืม
มันเบิดดอกลูกมันหลายอยู่
อืมตักเป็นเลยแม่เลย อืม
เป็น
อืม อ
อืมื
มพวน
อ่ะอ่ะจังอีละ
อืมอยากให้มีน้องลุงป้าย่อง
อืมเก่งจังเลยตะมือตะมือตะมือ
อืมอืมอืม อืม
อืม อืม
อืมโอ้ยยิ้มพอดีทางนอก
อ่ะเอาส่งอีละส่งอีละ
ทางนอกกล้องยิ้มพอดี อืม
มันมีการส่งมือกล้องอีกได้พี่น้อง
อืม กวนเลือดพี่น้องมันมันมัก อืม เอา ตักให้ไม่ได้ อืม อืม โอ้ยกินอหย่างบ่มี
อืม
เอามาเลยยังไงล่ะ เออเอามา
อืม
ตักมา
อืม
อืม
แซ่บเอ้ยพี่น้อง
แซ่บเขาว่าบักอื้อแซ่บกว่าว่ะ
แซ่บเบิด
ก้อยมันเป็นนั่น จางๆกว่า
ก๋วยมันก็เป็นอันนี้มันสิให้นัวเดี๋ยวนี้เลย
อืมมันเป็นแบบรสชาติแบบ
เขาก็กินกับน้ำตาลเนาะเจ้าก็สร้างว่า
บ่แซ่บคือมันอันนั้น มันแบบเฮาซื้ออยู่นำโรบิน
เล่นเนาะเล่น
มันแบบเฮาซื้อโรบินสันน่ะ
อืมไม่ต้องยิบใส่ดอกพอแล้วอืม ยิบใส่ทำไมอ่ะ อืมพี่น้อง
แสดงว่าก้อยคันบ่มีน้ำตาลนี่บ่เป็นตากินเลยเด้เนาะ คันบ่มีพวกน้ำตาลใส่ มันสิจืดชืดไปเลย แต่ก็แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องผู้มักเพิ่นก็มัก
ม่วนเลยมัก
อืมน้ำม่วนมักขนาด
แบบ มันไม่ได้หากินได้ง่ายๆเด้อค่ะไปอยู่อีสาน
อืม อื้อหือเนี่ย
อืม
อื ม เออแซ่บ
อืมจ้าคือป้อนพ่อฮะ
อืม
อืม
แหมขับตักหลายบ่อยากให้พอได้บ่เนี่ย
อืมแต่ไม่เล่นนะถ้าเล่นอืมอืม
มาไม่เอาแล้วไหม
อืมมันกัดแขนได้เนี่ย
อืม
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 อืมอืมอืม
อืมอืมต้องเจอนิ่งเหนียวต้องเจอต้องเจอนิ่งเหนียวถ้าแบบนี้ต้องเจอนิ่งเหนียวอืมต้องเจอนิ่งเหนียว อืม
สิละพี่น้องมาน่าน้อย พี่น้อง
ต้องเจอนิ่งเหนียวอย่างนี้ต้องเจอนิ่งเหนียวอย่างนี้ต้องเจอนิ่งเหนียว
กวนอยู่นี่ล่ะ
เอาปวดรวด
อย่ามาตักของแม่ถิ่นได้เฮ้ยห่วยแม่ตีได้ป่ะนี่โย หืมหืมหืม หืมหืมย่านอยู่เด้พี่น้องย่านอยู่เด้ อืม อืม
ยิ้มไปแม่หัน
เดี๋ยวเพิ่นสิป้อนแม่อยู่ อืมอืมอืม อืมอืมพี่น้องสาวลูกสาวป้อน ลูกสาวหรือลูกชายวะนี่วะมันไม่เหมือนลูกสาวเลย มันเหมือน ลูกชายเลย อืม
เอาโอเค
อืม พอแล้วพี่น้องคะคลิปมันเป็นคลิปดอกพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ